ข่าวด่วนครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้นะครับ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจไปถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแบบรัวๆนะครับหลังน้องออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดแบบร่ายยาว ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกคนวันนี้หลายคนที่ได้ติดตามน้องจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเสียงไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากซ้อมหนักแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับเรียกได้ว่าส่งกำลังใจกันแบบรัวๆเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ FC แฟนคลับนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองที่ใช้ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับเขียนข้อความร่ายยาวเนี่ยบอกว่าสู้ๆเด้ออุ๋งอิ๋งเต็มที่แล้ววันนี้ขอบคุณแม่สุขอบคุณแม่แก้มขอบคุณแม่ฝ้ายขอบคุณพี่หญิงพี่กุ๊กไก่เด้อจ้าที่ช่วยหนูร้องเพลงวันนี้ร่างกายหนูไม่เต็มร้อยแต่ก็ยังดีที่มีคนช่วยหนูอยู่ข้างหลังตลอดขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูนะจ้าหนูจะเฝ้ารักษาตัวเองให้ดีและรีบกลับมามอบความสุขให้กับแฟนๆเด้อจ้านี่คือข้อความครับที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับนะครับที่เข้าไปส่งกำลังใจกันแบบรัวๆนะครับวันนี้ขอคนละ1คอมเมนต์ครับทุกคนส่งกำลังใจไปถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันหน่อยกันแล้วกันครับทุกคนเรียกได้ว่าในช่วงนี้ทั้งซ้อมนะครับแล้วก็ทั้งออกงานถือว่าน้องทำได้เต็มที่จริงๆนะครับพ่อโจแม่นุชเองครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวให้ลูกสาวเนี่ยหายจากอาการป่วยเร็วๆนั่นเองครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยและน้องก็น่าจะพักผ่อนน้อยครับทุกคนก็เลยมีอาการเสียงแหบนั่นเองครับก็ขอให้น้องหายป่วยเร็วๆก็แล้วกันครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับจังหวัดขอนแก่นแหละครับท่ามกลางแฟนๆที่มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีกันอย่างล้นหลามครับ19 ในวันพรุ่งนี้ครับทุกคนน้องก็มีงานอย่างต่อเนื่องเลยที่บ้านนาด้วงตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับพี่น้องจังหวัดเลยครับทุกคนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับขอให้น้องหายจากอาการป่วยนะทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอทานยานะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยอยากจะให้ไปหาคุณหมอนั่นเองครับทุกคนเนาะจะได้รักษาตามอาการนั่นเองนะครับวันนี้ก็เต็มที่จริงๆครับทุกคนพี่หมอนอิงก็เคียงข้างน้องนะครับแล้วก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีจริงๆครับทุกคนสำหรับพี่หมอนอิงของเรานะวันที่20ต่อกันเลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องไปแสดงที่
วัดมัชฌิมงคลนะครับบ้านนากลางตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับแล้วก็22ครับทุกคนน้องไปต่อที่บ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ24 ตุลาคมครับแสดงอยู่ที่โลตัสมีนบุรีถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครเป็นคิวของกำนันแกะนะครับแล้วก็25สวนน้ำดีๆปาร์คอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นคิวของกำนันแกะ26ครับตลาดนัดคลองถมอำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นคิวของกำนันแกะเช่นเดียวกันครับ28อยู่ที่บ้านหนองหอยตำบลกุดชุมแสงนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ29 บ้านเมงตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ30บ้านงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นบุญกฐินนะครับแน่นอนว่ามีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่30เนี่ยก็จะมีเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยไปตั้งทำการแสดงแต่ทีมงานก็จะเป็นทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เช่นเคยนั่นเองครับหลังจากเสร็จงานกฐินแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องไปแสดงที่บ้านไผ่ขาตำบลไผ่ขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ต่อนั่นเองครับใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันที่นั่นก็แล้วกันนะครับทีนี้เราไปอ่านคอมเมนต์กันบ้างครับทุกคนแน่นอนว่าตอนนี้โอ้โห คนกดไลค์แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกออฟสุรพลครับที่เข้าไปส่งกำลังใจบอกว่าหายไวๆนะครับแม่พญาลำเพลินเองก็เข้าไปเขียนข้อความบอกว่าหายไวๆนะครับคนเก่งนะครับพ่อวรชัยสอนศิลป์เองครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความห่วงใยบอกว่าห่วงใยเด้อลูกสาวนั่นเองครับครูไก่เองก็เช่นเดียวกันครับทุกคนที่เป็นห่วงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยบอกว่าหายเร็วๆนะครับโอ้โหกำลังใจเพียบเลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนางเอกออมแอมนะครับพี่ฝ้ายนิรุบลครับเรียกได้ว่ามากันทั้งคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างถล่มทลายนั่นเองนะครับวันนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหส่งกำลังใจไปถึงอุ๋งอิ๋งนะเพราะว่าน้องเนี่ยซ้อมหนักเหลือเกินเนาะทุกคนตั้งแต่วันที่
14 15 16เลยนะทุกคนเราจะเห็นว่าน้องเนี่ยซ้อมกับโอ้เป็นเหล่าบรรดาพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็คุณครูเนี่ยมาโดยตลอดนั่นเองครับทุ่มเทกับผลงานมากๆเพื่อแฟนคลับด้านหน้าเวทีครับทุกคนก็ยอมรับนะครับแล้วก็ยอมใจน้องมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนกับสปิริตของน้องนะครับเหตุการณ์ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยป่วยแล้วขึ้นเวทีเนี่ยเราจะเห็นมาบ่อยแล้วนะทุกคนก็คือตั้งแต่น้องเข้าวงการมาเลยนะครับสปิริตเกินร้อยจริงๆครับทุกคนแล้วก็ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงน้องนะครับแล้วก็ชื่นชมครับทุกคนในสปิริตของน้องครับตั้งแต่เข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหยังไม่เคยขาดยังไม่เคยลายังไม่มาสายเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในวงการหมอลำมากๆและอายุแค่นี้มีความรับผิดชอบสูงมากจริงๆครับทุกคนเนาะถึงแม้ว่าวันนี้สุขภาพร่างกายเนี่ยไม่เต็มร้อยนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ยังมอบความสุขให้กับแฟนๆอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะครับน้องน่ารักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่าจะโด่งดังแค่ไหนนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหนและไม่เคยลืมในเรื่องของความรับผิดชอบของตัวเองหน้าที่ของตัวเองนะครับเป็นคนที่เก่งมากๆครับทุกคนชื่นชมนะครับในส่วนของพี่เมย์เองเนาะก็ขอให้น้องหายเร็วๆนะครับแล้วก็รักษาตัวเองดีๆเนาะทานน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ไป
พบคุณหมอนะทุกคนเนาะเพื่อรักษาอาการตามอาการนั่นเองครับให้หมอเนาะจัดยาให้นะครับจะได้หายป่วยเร็วๆนั่นเองนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผลงานด้านหน้าเวทีนะครับที่น้องได้มีการสร้างสรรค์ออกมาให้กับ FC แฟนคลับได้รับชมกันเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหประทับใจมากๆนะครับกับโชว์ดอกหญ้าในป่าปูนเพชรชาวดินนะครับแล้วก็เมดเล่เพลงดังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆหยิบยกเพลงดังในอดีตนะครับของพี่ต่ายอรทัยเนี่ยมาร้องก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เข้ากับน้องมากๆเลยแล้วก็เพลงเพชรชาวดินก็ต้องบอกว่าโอ้โหสง่างามมากๆนะครับเปลี่ยนชุดถึง3ชุดด้วยกันเลยทีเดียวนะถ้าใครที่ติดตามจะเห็นได้ว่าน้องก็คือทุ่มเทหนักมากจริงๆนะครับทุกคนเนาะในเรื่องของการซ้อมในเรื่องของ performance บนเวทีเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เห็นพัฒนาการชัดเจนมากๆครับก็อยากให้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับวันนี้ฝากพ่อๆแม่ๆคอมเมนต์มากันหน่อยก็แล้วกันนะครับนะวันนี้ก็โอ้โหรายงานข่าวกลางดึกเลยหลังจากที่เห็นน้องเนี่ยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวนั่นเองนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้และทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารักคนไม่ผิดเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะในการชมหมอลำนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องกันในวันพรุ่งนี้พ่อแม่น้องจะมีการอัปเดตอะไรหรือเปล่าสำหรับอาการของน้องเนาะก็ขอให้พักผ่อนอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับก็ฝากให้พ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ